โซเฟียกินข้าวมาเด้อ กินข้าวมามัมเขาสร้างขยาบ่ตอง ใช่ก็เขาสร้างขยา บ่มี
แขกบ่มี
เขาสร้างขยาบ่ยอกซื่อๆสร้างขยาใบตอง อืม ไอ้เดี๋ยวลูกกินแต่น้ำมันหวาน แซ่บบ่ลูก ตกอะไรลูกเห็ดตกมันก็ตกเอง อืมกินเก่งเนาะผู้สาวคนนี้น่ะ มันคือกินเก่งเหรอวะ